ตบมือดังๆออกที่สองนะเราอ่ะ
ฮะ
อ้าวมาถึงเกมต่อไปนะครับเมื่อกี้นะฮะสะบัดโพสต์อิทกันไปแล้ว
ครับ
เกมต่อไปนะครับเป็นรอบสุดท้ายของการวิ่งผลัดนะครับ ชื่อว่าวิ่งผลัดอุ้มสาว
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะพี่ม่อนครับพี่ม่อนครีเอทีฟ OIC อยู่ตรงไหนฮะพี่ม่อนครับครีเอทีฟ OIC ฮะ
แบบไหน
อยู่ไหนฮะ
เราจะมีบอกไว้เลยว่าอย่างที่บอกว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์
ครับ
ให้กับแฟนๆนะครับ หรือว่าแฟนคลับนะครับที่มาในงาน สิบ ปี OIC Games วันนี้
อ่า
ได้ร่วมสนุกกันด้วย
นะฮะวิ่งผลัดอุ้มสาวนะครับกติกาก็บอกอยู่แล้วครับว่าคนที่ออกมาวิ่งเนี่ยนะฮะจะต้องอุ้มสาว
อ่า
จะอุ้มด้วยวิธีไหนก็ได้นะฮะถ้าเป็นนิกกี้นิกกี้จะอุ้มวิธีไหนฮะ
อะไรนะครับ
จะอุ้มวิธีไหนครับ
อยากรู้ไหมล่ะครับ
อยากรู้ครับ
สมมตินี่เป็นสาว
สมมติเป็นสาวโอ้ย
โอ้โหเป็นไงพี่ ยังอยู่ดีนะ
ไอตอนรุ่นลงก็ไม่เกรงใจเลยเนาะ
ยังอยู่ดี